Lopen การใช้คำ lopen Ik loop naar buiten ฉันกำลังเดินออกไปข้างนอก Hij loopt gewoon weg เขาเดินหนีไปเฉยๆ Zij loopt op het strand หล่อนเดินบนหาดทราย U loopt in acht minuten naar de haven ท่านเดินแปดนาทีก็ถึงท่าเรือแล้ว Wij lopen via de verharde weg naar beneden พวกเราจะต้องเดินผ่านทางถนนคอนกรีตลงไปข้างล่าง หรือว่าถนนที่เป็นก้อนอิฐปูไม่ใช่ถนนกรวดหรือว่าถนนทราย Jullie lopen hier niet samen naar buiten พวกคุณจะต้องไม่เดินออกไปข้างนอกด้วยกัน แล้วต่อไปคำว่า liep การบอกเล่าให้คนฟังว่าเออวันนั้นนะฉัน liep คือฉันเดินอออยู่ในหมู่บ้านฉันไปเจอนู่นนี่นะคะอาจจะเป็น gisteren เมื่อวานนี้หรือตอนเช้านี้หรือว่าตอนอะไรก็ได้แต่การที่ใช้คำว่า liep เนี่ยคือประโยคนั้นได้เกิดขึ้นตอนนั้นแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะบวกกันอย่างเงี้ยนะคะคือเล่าให้เพื่อนฟังหรือว่าให้สามีฟังอย่างเงี้ยเมื่อเช้านี้ฉันเดินไปตลาดแล้วฉันไปเจอคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ย Jij liep weg om jezelf te redden คุณน่ะเดินหนีเอาตัวรอดคนเดียวเลยในตอนนั้นนะคะ Ik viel neer en hij liep weg. ฉันล้มลงกับพื้นแล้วเขาก็เดินหนีไป Zij keek over haar schouder terwijl ze liep. หล่อนก็เหลือบมองไปข้างหลังนะคะผ่าน schouder ผ่านหัวไหล่ลงไปคือว่ามองในขณะที่เดินน่ะก็เหลียวหลังไปด้วยอะไรนี่คือว่าระมัดระวังตัวนะคะแล้วก็ว่า keek ก็หมายถึงเออเป็นอดีตของคำว่า kijk นะคะ U liep naar uw auto คำว่า jij zij hij u อย่างนี้นะคะก็ใช้คำว่า liep เหมือนกับคำว่า ik liep จะไม่มีตัว t ตามเหมือนคำว่า ik loop hij loopt zij loopt แต่ถ้าเป็นอดีตคือ liep ไม่มีตัว t ตามท้ายนะคะ U liep naar uw auto ท่านเดินไปยังรถของท่าน Wij liepen er naartoe พวกเราเดินไปที่นั่น Jullie liepen naar het meer พวกคุณเดินไปที่อ่างน้ำ Zij liepen vlak langs u. พวกเขาเดินผ่านใกล้ๆบ้านของท่านแหละ ทีนี้เป็นคำว่า gelopen ใช้ยังไงนะคะ Ik ben in orde. Ik heb gelopen นะคะ ฉันสบายดีแล้วเพราะว่าฉันก็ได้ไปเดินจ็อกกิ้งแล้วไปวิ่งจ็อกกิ้งมาแล้วนะคะ วิ่งออกกำลังกาย Hij heeft vierhonderd meter gelopen. เขาวิ่ง สี่ร้อย เมตรมาแล้ว Zij heeft stage gelopen in London. หล่อนเคยไปฝึกงานที่ลอนดอน Hoe lang heeft u gelopen? ท่านเดินมานานเท่าไหร่แล้ว We hebben een wandelroute gelopen. พวกเราได้เดินตามแผนที่การเดินมาแล้ว Jullie hebben veel gelopen in de bergen. พวกคุณได้ไปปีนเขามาเยอะแล้ว Zij hebben nog nooit zo ver gelopen. พวกเขาไม่เคยเดินมาไกลขนาดนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นประโยคที่ voltooid คือ ว่าสิ้นสุดนะคะคำว่า gelopen เอาไปใช้ตอนท้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็คำว่า lopend ที่เติมตัว d นะคะ นี่ก็หมายถึงการเดินโดยทางเท้านะคะ การเดินทางโดยทางเท้า Ik ben lopend hierheen gekomen. ฉันเดินมาที่นี่นะคะ เดินทางโดยทางเท้า ไม่ได้นั่งรถหรือว่าปั่นจักรยานมา คือว่าเดินมานะคะ lopend. Winkels zijn lopend bereikbaar. ร้านค้าอยู่ใกล้ๆ เดินไปก็ถึงนะคะ ไม่ต้องนั่งรถนะคะ We zijn lopend naar het Dutch Palace gegaan. พวกเราได้เดินไปดูพระราชวังดัตช์คือว่าไม่ได้นั่งรถไป คือว่าเดินไปนะคะ